ตราบใดที่เราไม่ทำสามอย่าง เราจะไม่มีทางแก้เศรษฐกิจให้ดีขึ้นได้เลย อย่างแรกก็คือการต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งหมด เหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ว่าโลกมันเปลี่ยน เรากำลังผลิตสินค้าที่โลกไม่ต้องการแล้ว มันล้าสมัย เราเป็นประเทศ โอ อี เอ็ม มา สามถึงสี่สิบ ปี ขณะที่เทคโนโลยีมา มาดูประเทศจีนเลยคะ สมัยก่อนเนี่ย สมัยคุณพ่อคุณแม่เนี่ย สมัยเตี่ยของแต่ละคนเนี่ย ไปเยี่ยมเมืองจีน ต้องซื้อเสื้อผ้า ถูกไหม อ่า ท่านต่อพงษ์นะ ต้องซื้อเสื้อผ้า ซื้อหม้อหุงข้าว ซื้อพัดลมไปให้ วันนี้เป็นยังไงคะ จีนมา ไทยแทบจะเหลือเป็นมณฑลเดียวของเขาแล้วมั้ง ตอนนี้ ถูกไหมคะ นั้นเพราะอะไร เพราะว่าจีนเขาได้เอาจริงเอาจังกับการปราบคอร์รัปชัน เอาจริงเอาจังมากกับการปราบคอร์รัปชันนะคะ และเขาก็สามารถที่จะปราบได้อย่างจริงจัง จากประเทศที่แต่ก่อนใครไปเมืองจีนก็บอกว่าคอร์รัปชันเยอะที่สุด แต่เดี๋ยวนี้ทุกอย่างโปร่งใสหมด เราลองดูสินค้า ถ้าเราจะขายสินค้าไปจีน ยากเหลือเกิน ต้องตรงไปตรงมา ใส่อะไรบรรจุไว้ ในสลากต้องใส่ตามนั้น มีอะไรเกินไม่ได้ นะคะ ไม่ใช่ว่าส่งเขาไปขายยากนะ กฎเกณฑ์เขากับเราเนี่ยพอๆกัน แต่เขาบังคับใช้กฎหมายเคร่งครัด แต่เรารับใต้โต๊ะ